สวัสดีค่ะ เอาวันนี้ชื่อรายการใหม่นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่ อาจารย์อรพรรณตั้งใจจะทำมากๆ ก็คือเพื่อผดุงไว้ซึ่งความสุจริตในสังคมไทย ชื่อรายการว่าศาลผู้พิพากษา สิ่งท้าทายความสุจริต สิ่งท้าทายสุจริตในสังคมไทย ตอนที่หนึ่ง ตอนนี้จะพูดในหัวข้อเรื่องการคัดค้านผู้พิพากษา ซึ่งจะไม่ค่อยมีการพูดคุยในเรื่องนี้เท่าใดนักในแวดวงนักกฎหมายในแวดวงทนายความ แต่อาจารย์อรพรรณจะนำเรื่องนี้ซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์กับ พวกเรามาก เพราะว่า ถ้าตัวเราเพื่อนฝูงเราหรือใครที่ชีวิตบังเอิญจะต้องไปมีคดี ไม่ว่าจะตกเป็นจำเลยนะคะ ถูกฟ้องหรือเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะคะ ใน ศาลปกครองถ้าเป็นจำเลยในคดียุติธรรมศาลยุติธรรม นะคะหรือว่า แม้กระทั่งเป็นโจทก์ว่าง่ายไปเป็นคู่ความอยู่ในศาลและจะต้องมีผู้พิพากษาซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่เดี๋ยวจะได้กล่าวก็คือสรุปแล้วก็คือว่าท่านมีหน้าที่ที่จะต้องรับฟังข้อเท็จจริงพิจารณาข้อเท็จจริงแล้วก็ใช้ดุลพินิจวินิจฉัยนะฮะว่าวินิจฉัยไปทางใดนะฮะ ว่าจำเลย ผิดจริงตามฟ้องไหมหรือว่า ฟ้องโจทก์นั่นนะฮะ พิสูจน์ไม่ได้ก็ให้จำเลยชนะคดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้น หรือว่าฟ้องโจทก์พิสูจน์ได้สมฟ้อง คราวนี้เนี่ยกรณีเนี้ยเราจะต้องมี ผู้พิพากษาเป็นคนกลาง จะขออนุญาตพูดเท้าความนิดหน่อยนะคะ เมื่ออดีตเนี่ยเวลามีความกันมีความขัดแย้งซึ่งเป็นธรรมดาของมนุษย์นะคะ แล้วถ้ามนุษย์ถ้ามีศีลน้อยมีธรรมน้อยในสังคมใดเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งมีการเอารัดเอาเปรียบกัน หรือจะด้วยจงใจหรือจะด้วยโดยไม่ตั้งใจแต่เกิดผลเสียกับคนอื่นเนี่ยมันก็เลยเป็นความกันขึ้นมา เดิมทีเขาก็จะใช้คนที่ทั้งสองฝ่ายเชื่อถือนะคะผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าบ้านหัวหน้าเผ่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ตัดสิน การตัดสินก็อาจจะใช้หลักการฟังข้อเท็จจริงหรือใช้หลักความเชื่อเช่นเดินลุยไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง มันโลกมันเปลี่ยนมาเยอะ จนกระทั่งมาถึงยุคที่ สังคมในยุคนี้ก็ต้องมีการร่างไม่มีการตรากฎหมายก็จริงๆก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคกรีกยุคโรมันนะคะกฎหมายสิบสองโต๊ะอะไรต่างๆนะก็ มีการเห็นว่าเออเป็นผลดีเพราะว่าทำให้เกิดการฟังข้อเท็จจริงมีการคนกลางสามารถฟังข้อเท็จจริงได้แล้วก็มีกรอบกติกาตัวกฎหมายให้พิจารณาว่าแล้วอย่างเนี้ยเป็นความผิดไหมแล้วถ้าผิดแล้วเนี่ยจะมีโทษแค่ไหนอย่างไรไม่ว่าจะทางแพ่งทางอาญาต่อมาก็พัฒนาเป็นทางปกครองหรือทาง ศาลชำนาญพิเศษอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่หลักก็คือหลักเดียวกัน คือคนกลางต้องสุจริต คราวนี้ถ้ากรณีเราไปต้องไปอยู่ใน การเป็นคู่ความ ซึ่งใครก็ไม่อยากจะเป็นนะคะ แต่ถ้าจำเป็นต้องเป็น เราก็ประสงค์ที่จะได้ ผู้พิพากษาที่ ที่เป็นผู้ที่สุจริต เพราะถ้าคนสุจริตเนี่ยนะ ข้อเท็จจริงก็เข้าสู่ สำนวนนะคะ ตามฝ่ายโจทก์ ฝ่ายจำเลย ฝ่ายฟ้อง ฝ่ายถูกฟ้องเนี่ยนะคะ ตามกระบวนการ เดี๋ยวเขาจะมีกระบวนการนะ เมื่อมาถึงคนกลางก็พิจารณาตามข้อเท็จจริงที่เข้ามาสู่สำนวน อันไปดูซิว่าเข้ากับข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นความผิดหรือไม่ จะมีโทษหรือไม่มี และมีโทษแค่ใด ฉะนั้นเนี่ย ความสุจริตของผู้พิพากษาเนี่ยสำคัญมาก ดิฉันก็จะ วกกลับเข้ามาในเรื่องเร็วๆนี้นะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ ก็จะถือว่า เป็นผู้ที่มีโอกาสนะคะ ได้ เป็นแพทย์ แต่เป็นแพทย์ที่ได้รู้เรื่องกฎหมายจำนวนมาก เหตุเป็นเพราะว่าถูกฟ้องเยอะมาก รวมทั้งไปเป็นพยานให้กับผู้ป่วย และพยานให้กับแพทย์ พยานให้กับบุคลากรทางการแพทย์ จำนวนน่าจะทั้งหมดเนี่ยน่าจะนับร้อยคดีขึ้น ขณะเดียวกันก็มีสภาทนายความ ถ้ายุคนั้นก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นานแล้วเนาะ ก็ ท่านนายก แล้วก็ท่านอุปนายกสภาทนายความก็เขามีฝ่ายช่วยเหลือคดีผู้ป่วยหรือประชาชนที่เดือดร้อนจากคดี แต่เสร็จแล้วเนี่ยเวลามาข้อเท็จจริงที่เขาเขาโต้แย้งกันเป็นข้อเท็จจริงทางการแพทย์ ก็เลยทำให้ ดิฉันได้มีโอกาส ช่วยเหลือสภาทนายความ ในฐานะเป็น กรรมการสภาทนายความพิทักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ต่อมาก็มี ก็แต่จะช่วยในเรื่องของข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับมลพิษที่ทำให้เกิดโรค ก็ทำงานอยู่กับทนาย ยาวนาน นะคะหลายปี คราวนี้พอมา ถึง ความรับรู้เราก็เพิ่มขึ้นประกอบกับเราเป็นคน ชอบค้นคว้าศึกษา มันก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าใจหลักต่างๆได้เร็ว มันก็เหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ย ตั้งคำถามได้ว่าเอ๊ะถ้ามันจะ สุจริตกว่านี้ทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้น นอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสได้ทำงานกับ กลุ่มทนายความและก็นักกฎหมายที่ไม่ใช่ทนายความนะคะที่เขารักความถูกต้องในเกี่ยวข้องกับการที่สิ่งแวดล้อมมันเป็นของทุกคนเป็นสาธารณะการทำให้เกิดมลพิษและทำให้เกิดการกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันมีกฎหมายหลายฉบับที่กล่าวถึงแล้วก็รวมกลุ่มกันเป็น สมาคมอะค่ะ สมาคมทนายความพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนั้นนะ สมาคมทนายกฎ สมาคมนักกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำงานของเขามา <chuckles> เขาก็มอบเสื้อสามารถให้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คิดว่าตัวเองคงสามารถไม่ถึงแล้วล่ะค่ะ ก็จึงอยากจะบอกว่า เรื่องสำคัญมากๆ ก็คือถ้าจำเป็นต้องมีความจริงๆมาเราต้องเข้าใจถึงวิธีพิจารณาความนะคะ วิธีพิจารณาความเนี่ยนะคะ ก็มีเรื่องของสิ่งหลักเลยที่จะต้องใช้และลงรายละเอียดมากๆเลย คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งในกฎหมายอื่นๆก็จะมักจะกล่าวว่าถ้าไม่มีกล่าวไว้ในกฎหมายอื่นๆนั้น ก็ให้มาใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมีพระราชบัญญัติให้ใช้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตั้งแต่สมัยพระยาพหลพลพยุหเสนา แต่เนื่องจากว่าเป็นอันที่มีตัวบทมาตราบัญญัติไว้ค่อนข้างมาก แล้วก็มีการปรับแก้บ้าง เป็นรายมาตรา แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร ก็ยังคงหลักเดิม ดิฉันอยากจะกล่าวถึงเรื่องก่อนจะไปถึงการคัดค้านผู้พิพากษานะคะ เราจะต้องมากล่าวถึงว่าวิธีพิจารณาความ ยังไม่ต้องความแพ่งความอาญา เอาวิธีพิจารณาความ มันเป็นอย่างไร ก็จะต้องมีความถูกไหมฮะ และความนั้นต้องเป็นความในลักษณะคดีที่เข้าเกณฑ์ที่จะรับเป็นคดีได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเริ่มต้นจะต้องมีการฟ้องคดี และมีคำฟ้องนะคะ แล้วก็มีผู้ที่ถูกฟ้องหรือจำเลยก็ทำคำให้การ ก็คือว่าตนเนี่ยทำตามที่เขาฟ้องไหมว่าเราทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไม่ทำก็ปฏิเสธ คือก็มีคำฟ้องคำให้การ ก็จะมีการมอบหมายให้คนกลางนะคะ สมมุติฟ้องที่ศาลใด คือหมายถึงสถาบันนะ ตรงนี้หมายถึงตัวองค์กรตัวหน่วยงาน ฟ้องที่สถาบันก็คือณศาลที่ต้องมีเขตอำนาจ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันซับซ้อนนะคะ มีเขตอำนาจ เช่นศาล จังหวัดนครสวรรค์นะคะ กำลังพูดถึงศาลยุติธรรมนะ ยังไม่แบบสับสนที่ตอนนี้เราวุ่นวายมีศาลเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เอาแค่ศาลก่อนนะ เมื่อก่อนก็เป็นศาลจังหวัดนครสวรรค์ ก็มีเขตอำนาจพิจารณาคดีที่เกิดขึ้นนะ ศาลยุติธรรมในเขตจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ก็ต้องฟ้องที่ศาลที่มีเขตอำนาจ และในกระบวนการ จะจะจัดคนกลางเข้ามาเนี่ย ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของตามพระธรรมนูญยุติธรรมนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอำนาจของหัวหน้าศาล หรือถ้าระดับอื่นๆก็เป็นของอธิบดีเป็นของอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็จะจ่ายสำนวนตามกติกา คราวนี้เนี่ยถ้าท่านใดเข้าสู่คดีแล้วเนี่ย พบว่าผู้พิพากษาเนี่ย อาจจะไม่เป็น กลางพอ แล้วก็ห่วงว่าคดีตนเองเนี่ย ไม่ว่าจะสืบกันนำข้อเท็จจริงเข้าไปอย่างไร ถ้า คนกลางไม่เป็นกลาง หรือขาดความสุจริตแล้วเนี่ย เราจะเสียหายได้ แต่ตรงนี้ดิฉันบอกได้เลยว่ามีเหมือนกันแต่ไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมามันก็เป็นเรื่องที่รุนแรง ฉะนั้นเขาจึงมีบทบัญญัติในจดหมาย เป็นเจตนารมณ์ที่สำคัญว่าด้วยการคัดค้านผู้พิพากษาหมวดที่สองในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นประมวลกฎหมายที่มีมาตราเยอะ มากเหมือนกัน แต่ก็ไม่เยอะถึงขนาดเรียนรู้ไม่ได้ และเวลาเราจะใช้กฎหมายนะฮะ นอกจากเราเข้าใจว่าชื่อกฎหมายไหนแล้วเราก็เข้าไปในบทมาตราที่บัญญัติไว้ กำลังจะบอกว่าวิธีเรียนกฎหมายไม่ยากค่ะ ดิฉันเท่าที่เคยสอนวิชากฎหมายการแพทย์ หมอหมอพยาบาล เทคนิคการแพทย์ เภสัช ทันตแพทย์ อะไร นักวิทยาศาสตร์มาเรียน ทุกคนจะบอกว่าไม่ยุ่งยากเลย วิชากฎหมายง่าย แต่ที่ยากคือความสุจริตของคนกลาง หรือความสุจริตของผู้ประกอบวิชาชีพสองฝ่ายว่าซื่อสัตย์ต่อลูกความกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เรามาดูว่าทำไมเขาถึงบัญญัติไว้นี้ เขาบัญญัติว่า มันมี บททั้งหมดเนี่ยนะคะ มีภาคหนึ่งเรียกว่าบททั่วไป และในภาคหนึ่งบททั่วไปเนี่ยก็มีลักษณะที่หนึ่งก็คือบทวิเคราะห์ศัพท์ ก็คือให้รู้ว่าคำคำนี้อย่างเช่นคำฟ้องหมายถึงอะไรนะอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปข้อลักษณะที่สองคือศาล เขาก็จะมีหมวดที่หนึ่งว่าด้วยเขตอำนาจศาล หมวดที่สองว่าด้วยการคัดค้านผู้พิพากษาอยู่มาตราสิบเอ็ดถึงสิบสี่ เราจะเข้าเรื่องแล้วนะคะ เพราะว่า มาตราสิบเอ็ดถึงสิบสี่ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องอื่นๆค่ะ มีภาคสอง ภาคสาม ภาคสาม เรื่อง การพิจารณาคดีจนกระทั่งถึงการอุทธรณ์ฎีกาการบังคับคดี นะคะ เอาเป็นนั้นว่า เราเอาเฉพาะมาตราสิบเอ็ดถึงสิบสี่ มาตราสิบเอ็ดถึงสิบสี่ กล่าวว่า การคัดค้านผู้พิพากษาเนี่ยนะคะ การคัดค้านผู้พิพากษา มาตราสิบเอ็ด กล่าวว่าเมื่อคดีถึงศาล ผู้พิพากษาคนหนึ่งคนใดในศาลนั้น อาจถูกคัดค้านได้ในเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ถ้าผู้พิพากษานั้นมีผลประโยชน์ได้เสียเกี่ยวข้องอยู่ในคดีนั้น สอง ถ้าเป็นญาติเกี่ยวข้องกับคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือว่าเป็นบุพการี หรือผู้สืบสันดานไม่ว่าในชั้นใดๆ หรือเป็นพี่น้อง ลูกพี่หรือลูกพี่ลูกน้องนับได้เพียงภายในสามชั้น สามชั้น หรือเป็นญาติเกี่ยวพันทางแต่งงานนับได้เพียงสองชั้น วงเล็บสามถ้าเป็นผู้ที่ได้ถูกอ้างเป็นพยานโดยที่ได้รู้เห็นเหตุการณ์หรือโดยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมีความพิเศษมีความรู้เป็นพิเศษเกี่ยวข้องกับคดีนั้น เคยถูกอ้างเป็นพยาน ข้อสี่หรือถ้าได้เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้แทนโดยเป็นทนายความหรือได้เป็นผู้ หรือผู้แทนหรือได้เป็นทนายความของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาแล้วใช่ไหม หรือข้อวงเล็บหกนะคะถ้ามีคดีอีกเรื่องหนึ่งอยู่ในระหว่างพิจารณาซึ่งผู้พิพากษานั้นเองหรือภริยาหรือญาติทางสืบสายโลหิตโดยตรงขึ้นไปหรือตรงลงมาของผู้พิพากษานั้นฝ่ายหนึ่งพิพาทกับคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือภริยาหรือญาติทางสืบสายโลหิตตรงขึ้นไปหรือตรงลงมาของคู่ความฝ่ายนั้นอีกฝ่ายหนึ่ง ข้อเจ็ดถ้าผู้พิพากษานั้นเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่ความฝ่ายใดตรงนี้เป็นเฉพาะนายจ้างนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้ก็คือว่า ผู้พิพากษาอาจถูกคัดค้านด้วยเหตุวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเจ็ด แต่มันจะมีมาตราสิบสอง มาตราสิบสองกล่าวว่า เมื่อศาลใด มีผู้พิพากษาเพียงคนเดียว เพียงคนเดียวถ้าเกิดมีทุกการจะถูกคัดค้านได้ไหมเพราะมันก็เท่ากับจะไม่มีผู้พิพากษาเลยใช่ไหมคะก็เกิดเขียนว่าเมื่อศาลใดมีผู้พิพากษาเพียงคนเดียว ผู้พิพากษานั้นอาจถูกคัดค้านด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งตามที่กำหนดไว้ในมาตราก่อนนั้นได้ก็คือวงเล็บหนึ่งวงเล็บเจ็ดตามมาตราสิบเอ็ด นะคะ หรือด้วยเหตุประการอื่นอันมีสภาพร้ายแรงซึ่งอาจทำให้การพิจารณาหรือพิพากษาคดีเสียความยุติธรรม อันนี้สำคัญนะทวน หรือด้วยเหตุประการอื่น อันมีสภาพร้ายแรงซึ่งอาจทำให้การพิจารณาและพิพากษาคดี เสียความยุติธรรมไป นี่เหตุอีกเหตุหนึ่งขั้นแรกเหตุวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเจ็ดอันที่สองถ้าเป็นเหตุในมาตราสิบสอง ก็คือ เหตุอันมีสภาพร้ายแรงเนี่ยมีถูกเพิ่มมาซึ่งอาจทำให้การพิจารณาหรือพิพากษาคดีเสียความยุติธรรมไป และมาตราสิบสาม กล่าวว่า ถ้ามีเหตุคัดค้านอย่างใดอย่างหนึ่งที่กล่าวไว้ในสองมาตราก่อนคือมาตราสิบเอ็ดและมาตราสิบสอง มาตราสิบสองอย่าลืมนะฮะเรื่องที่เหตุที่ทำให้การพิจารณาพิพากษาคดีเสียความยุติธรรมไปนะฮะสภาพร้ายแรงเนี่ยนะฮะ ถ้ามีเหตุจะคัดค้านได้อย่างใดอย่างหนึ่งดังกล่าวไว้ในสองมาตราก่อนเกิดขึ้นแก่ผู้พิพากษาคนใดที่นั่งในศาล วงเล็บหนึ่งผู้พิพากษานั้นเองจะยื่นคำบอกกล่าวต่อศาล แสดงเหตุที่ตนอาจถูกคัดค้านแล้วขอถอนตัว ออกจากการนั่งพิจารณาคดีนั้นก็ได้ เมื่อตนถูกคัดค้าน ก็เป็นธรรมชาติของถ้า มีการคัดค้านตนไม่ให้เป็นคนกลาง ตนก็ โดยหลักแล้ว ก็ไม่สมควรที่จะเป็นผู้ที่ไปพิพากษาเขาเพราะเราถูกคัดค้าน นะคะ วงเล็บสองคู่ความที่เกี่ยวข้องอาจยกข้อคัดค้านขึ้นอ้างโดยทำเป็นคำร้องยื่นต่อศาล แต่ถ้าตนได้ทราบเหตุที่พึงคัดค้านได้ก่อนวันสืบพยานก็ให้ยื่นคำร้องคัดค้านเสียก่อนวันสืบพยานนั้นหรือถ้าทราบเหตุที่พึงคัดค้านได้ในระหว่างพิจารณาก็ให้ยื่นคำร้องคัดค้านไม่ช้ากว่าวันนัดสืบพยานครั้งต่อไป แต่ต้อง ก่อนเริ่มสืบพยานเช่นว่านั้น คือมีระยะเวลาหน่อยว่าคัดค้านคำคำร้องยื่นคัดค้าน ต่อศาล คือคัดค้านผู้พิพากษา ต่อมาวรรคต่อมาเมื่อได้ยื่นคำร้องดังกล่าวแล้วให้ศาลงดกระบวนพิจารณาทั้งปวงไว้ก่อนจนกว่าจะได้มีคำชี้ขาดในเรื่องที่คัดค้านนั้นแล้ว นอกนั้นก็จะเป็นรายละเอียดนิดหน่อย งั้นจะขอแค่เนื้อหาเอามาขยายความนะคะ เราลองดูสิคะ ตกลงว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งซึ่งจะเป็นวิธีหลักที่จะต้องใช้กันนะอ้างอิงเอาใช้กัน ได้กล่าวไว้ในหนึ่งในลักษณะ ที่ในภาคหนึ่งเลยนะคะเรื่องพื้นฐานเลยเรื่องทั่วไป หมวดที่สองหัวข้อการคัดค้านผู้พิพากษาเราก็ต้องเข้าใจว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยมุ่งหมายที่จะให้ผู้พิพากษาเนี่ย ที่จะเป็นคนมา พิจารณาคดีเนี่ย ต้องเป็นคนที่ได้รับการยอมรับถูกไหมคะว่าเป็นผู้สุจริตเป็นคนกลาง ไม่ทำให้เกิดการเสียความยุติธรรมอย่างรุนแรงนะฮะ หรือถ้ามีเหตุเจ็ดประการนั้นก็คือเป็นเหตุที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีซึ่งมันก็แน่นอนก็กลายเป็นคนไม่เป็นกลางแต่ถ้าถึงแม้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีในลักษณะใดทางหนึ่งแต่ว่า มีนะฮะ ผู้พิพากษานั้นอาจถูกคัดค้านด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง หรือด้วยเหตุประการอื่นอันมีสภาพร้ายแรงสภาพต้องร้ายแรงนะฮะซึ่งอาจทำให้การพิจารณาหรือพิพากษาคดีเสียความยุติธรรมไป ฉะนั้นเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ โดยเฉพาะในหมวดนี้การคัดค้านผู้พิพากษามุ่งหมายให้มีการคัดค้านผู้พิพากษา ถึงแม้มาตราสิบสองจะกล่าวก็ยังบอกแม้กระทั่งในศาลที่มีผู้พิพากษาเพียงคนเดียวนะ ก็ยังคัดค้านได้เพียงแต่จะมีรายละเอียดวิธีคัดค้านที่ต่างนิดในมาตราสิบสาม ก็คือจะลงรายละเอียดว่า ในวรรคที่สามของวงเล็บสองก็บอกว่าถ้าศาลใดมีผู้พิพากษาเพียงคนคนเดียว และผู้พิพากษาคนนั้นถูกคัดค้านหรือถ้าศาลใดมีผู้พิพากษาหลายคนและผู้พิพากษาทั้งหมดถูกคัดค้าน ให้ศาลซึ่งมีอำนาจสูงกว่า ศาลนั้นตามลำดับเป็นผู้ชี้ขาดคำคัดค้าน แต่ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าให้ศาลงดกระบวนพิจารณา ทั้งปวงไว้ก่อนจนกว่าจะมีคำชี้ขาดในคำที่คัดค้านนั้น ตอนนี้เราต้องเข้าใจแล้วว่า ถ้าเราประสบ เหมือนกับที่ดิฉันได้กล่าวในคลิปช่วงที่ดิฉันอยู่ในโรงพยาบาล หัวข้อศาลถึงโรงพยาบาล การคัดค้านผู้พิพากษา เราต้องใส่ใจกระทำค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นโจทก์เป็นจำเลย ไม่ว่าเราจะมั่นใจว่าตัวเราเองเนี่ยนะไม่ได้กระทำผิด เราต่อสู้ได้ดี แต่ถ้าเราเสียหายตรงที่ว่ามีสภาพร้ายแรงอันกระทบต่อการพิจารณาพิพากษาคดีเสียความยุติธรรมไปเนี่ย เราต้องถามตัวเราเองว่าเราจะค้านผู้พิพากษาไหม แต่สำหรับอาจารย์อรพรรณแนะนำว่า ไตร่ตรองให้ดีและทำการค้าน ส่วนใหญ่ทนายซึ่งเป็นอาชีพของเขา เขาจะไม่ทำการคัดค้านผู้พิพากษา เหตุเป็นเพราะว่ามันกระทบต่ออาชีพเขาจริงๆนะคะ เพราะเขาจะต้องไปศาล แต่ตัวความไม่ใช่ ตัวความไม่ว่าจะเป็นโจทก์จำเลย ถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ จะมาเสียใจภายหลังว่าทำไมไม่คัดค้าน เกิดสมมุติเกิดเหตุต่อไป คดีก็จะยาวไปนะคะ ถ้าถูกพิพากษาไปก็ต้องมีขั้นตอนนู่นนี่นั่น การประกันตัวการยื่นการทำอุทธรณ์การวุ่นวายไปหมด ฉะนั้นจึงแนะนำให้พวกเราเนี่ยนะคะ รวมทั้งศาลตัวผู้พิพากษาต้องส่งเสริม การถูกการให้ประชาชนคู่ความตรวจสอบ ผู้พิพากษาว่าท่านสุจริตหรือไม่สุจริต เขาไม่เชื่อ ถ้าเขาไม่เชื่อแล้วเนี่ยก็ควรจะงดนะคะ กรณีแรกคือขอถอนตัวก่อน แจ้งศาลที่เขามอบคดีมาขอถอนตัว ถ้าไม่ขอถอนตัวเนี่ยนะคะ คู่ความก็ทำคำร้อง คัดค้านนะนะคะ แล้วก็มีกติกาว่าจะทำอย่างไรกัน ว่าคำคัดค้านนั้นฟังได้หรือฟังไม่ได้ และการคัดค้านนั้นเข้าเหตุข้อใด เข้าเหตุมาตรา สิบเอ็ด หนึ่ง ถึงวงเล็บเจ็ด หรือเข้ามาตรา สิบสอง ในวรรคท้ายที่ว่ามีสภาพร้ายแรง ซึ่งอาจทำให้การพิจารณาพิพากษาคดีเสียความยุติธรรมไปหรือไม่ ฉะนั้นเนี่ยการเขียนคำคัดค้านก็ไม่ยาก เพราะก็ทำเป็นคำร้อง ก็เหมือนเวลาเราไป ติดต่อราชการก็ต้องเขียนคำร้อง เราก็ให้เหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่ผู้พิพากษาท่านนั้นกระทำการใน ในหน้าที่ผู้พิพากษาอันจะทำให้เสียความยุติธรรม นะคะ เกี่ยวเสียความยุติธรรมไปในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีอย่างร้ายแรง ซึ่งตรงนี้ในประสบการณ์ที่ดิฉันในฐานะที่ว่า เอ่อ ต้องทำคดีของตนเอง ต้องเป็นที่ปรึกษาความ เฉพาะเรื่องข้อเท็จจริงนะคะ ให้กับพวกหมอหมอทั้งหลาย ให้กับคนไข้ ให้กับอะไรเยอะนะคะ มีความเห็นว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น และตรงนี้ ศาลยุติธรรมควรจะเผยแพร่และส่งเสริมให้มีการตรวจสอบผู้พิพากษาและทำการคัดค้านผู้พิพากษาซะตั้งแต่ต้นไม่ใช่รอจนกระทั่งเรื่องไปวุ่นวายแล้วสุจริตในสังคมไทยก็ไม่มีใครวางใจใคร นี่มีกรณีที่ พวก เราคัดค้านการคัดค้านผู้พิพากษาเนี่ยประสบ ความสำเร็จเป็นหลัก แต่ต้องเป็นของจริงนะต้องมีสภาพร้ายแรงนะต้องอย่างนั้นจริงนะฮะเป็นหลักก็คือว่า ก็จะมีการเปลี่ยนผู้พิพากษาโดย ตัวศาลสมมติว่าศาล อาญาคดีทุจริต ภาคหนึ่ง คดีเนี่ยนะฮะ เมื่อมีการคัดค้านผู้พิพากษาอันก็อาจจะเปลี่ยนถ้าฟังขึ้น นะฮะคำคัดค้านนั้น ข้อสำคัญเราต้องสุจริตก่อนนะฮะว่าเราไม่ใช่เราไปใส่ความผู้พิพากษาเขานะเดี๋ยวจะโดนคดีต่อคือเขียนความจริง และบอกสิว่ามันจะกระทบความยุติธรรมอย่างไร เอาอย่างกรณีสมมติถ้าท่านผู้พิพากษาบอกว่าอะละนะฮะ วันนี้เป็นวันกำหนดหลังจากฟ้องโจทก์คำให้การแล้วสเต็ปต่อไปของขั้นก็คือการนัดพร้อมในอดีตจะเรียกว่านัดพร้อมหรือว่าตอนนี้ก็อาจจะแบบเริ่มลงมารายละเอียดว่าเป็นวันกำหนดประเด็นพิพาทระหว่างสองฝ่ายแล้วก็กำหนดว่าจะสืบกันอย่างไรนะฮะจะพิสูจน์กันยังไง ซึ่งกรณีแบบนี้ ถ้าศาลทำตรงตามนั้น และวิธีการเขาก็จะบอกว่าวิธีการกำหนดประเด็นก็เอาฟ้องเอาคำให้การเนี่ยมาดูแล้วดูว่าอะไรมันยัง แย้งกันอยู่อะไรรับกันก็ไม่ต้องถือเป็นประเด็นสืบอันไหนแย้งกันก็คือเอามาสืบเอามาเป็นประเด็นแห่งคดีเป็นประเด็นพิพาท แล้วก็จะให้ ฝ่ายต้องถามโจทก์ถามจำเลยถามสองฝ่ายว่าเออจะสืบกันเนี่ยคุณจะเอาอะไรมาสืบเอาพยานปากไหนมาสืบจำนวนเท่าไหร่เอกสารอะไรพยานเอกสารพยานวัตถุอะไรหรือพยานผู้เชี่ยวชาญหรือการเผชิญสืบอะไร ถ้ามันตรงไปตรงมาแบบนั้นในประเด็นแห่งคดีมันก็จะจบไงคะแต่ถ้าท่านเจออย่างเช่นกรณี ท่านผู้พิพากษากำหนดเลยไม่สอบถามไม่ทำกระบวนการต่างๆเหล่านั้นเลยมันก็จะเสียความยุติธรรมนะอยู่ๆสมมติเกิดศาลท่านมาบอกว่าเนี่ยนะฮะ เอาละกำหนดเลยทั้งๆที่ยังไม่มีการกำหนดประเด็นและฝ่ายโจทก์จำเลยยังไม่ได้เสนอวิธีการว่าฉันจะสืบเอาใครมาแต่ศาลกำหนดเลยว่านี่นะให้คนนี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 ้ของฝ่ายโจทก์ แล้วก็ให้คนนี้คนนี้ของฝ่ายจำเลยและสัดส่วนที่ให้อย่างเช่นให้โจทก์สิบหกคนให้จำเลยหนึ่งคน อันนี้โอกาสจะกระทบต่อความเป็นธรรมไหม ตัวจำเลยเขาก็จะต้องถามตัวเขาเองเขาก็ต้องค้านศาลถ้าค้านศาลตาม ข้อเหล่านี้ โอกาสก็จะทำให้เราได้ศาลที่สุจริตเราได้ผู้พิพากษาที่สุจริตกระบวนการก็เดินไป แล้วมันก็จะไม่เสียหายกับสังคมเพราะถ้าเกิด ฝืนเดินกันไปบนความคลางแคลง อดทนกัน ก็จะไม่เกิดและตรงนี้ตัวความต้องทำเอง ถ้ามีปัญหาขัดข้องวิธีการเขียน คำคัดค้านผู้พิพากษาใดๆสถาบันเวชศาสตร์นะคะโดยสถาบันกฎหมายการแพทย์มีอาจารย์นพพลมีอีกหลายคนพร้อมให้คำแนะนำทางวิชาการนะคะ ก็ขอให้ท่าน อย่ามีคดีเลยนะคะแต่ถ้าจำเป็นที่ต้องมีก็ต้อง ทำการพิจารณาเรื่อง ความสุจริตของสังคมไทยจะดีได้ถ้าผู้พิพากษา ที่อาจจะไม่สุจริตและกระทบความยุติธรรมเนี่ยถูกคัดค้านแต่การคัดค้านต้องเป็นไปตามกระบวน พิจารณาด้วยวิธีพิจารณาความในประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ฉันขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ